วันนี้นะฮะในส่วนของประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ให้การรับรองผู้ประสานงานสหประจำสหประชาชาติประจำประเทศไทยพร้อมหารือสนับสนุนประเทศไทยในการบรรลุเป้าหมายเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรให้การรับรองนางกีตาสับประวานผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ในประเทศไทยพร้อมด้วยนายแพทย์แดเนียลเออร์เคอร์เทสผู้แทนองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทย ทั้งนี้ได้มีการหารือเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติที่จะสามารถสนับสนุนประเทศไทยในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดจนสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกโดยได้มอบหนังสือการ์ตูน No COVID รู้ทันโควิดแก่ประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วย โดยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวต้อนรับผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยและคณะที่ได้สละเวลามาพบปะหารือในครั้งนี้และมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในวันนี้ด้านนางกีตาซับราวานกล่าวแสดงความเชื่อมั่นว่ารัฐสภาไทยจะร่วมผลักดันการดำเนินงานตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติต่อไปเพื่อเป็นแนวทางไปสู่ความร่วมมือด้านต่างๆในอาเซียนและประโยชน์ต่อประชาชนในอนาคต และขอให้สถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลายและฟื้นฟูโดยเร็วภายหลังการรับรองเสร็จสิ้นประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการปรับเวลาการประชุมสภาหลังจากมีการประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวว่าเวลาการประชุมยังคงเป็นเช่นเดิมโดยจะมีการหารือในช่วงเช้าส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นั้นจะมีการหารือกันอีกครั้งต่อไป